นี่ จับแมนครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เฮ็ดข้าวเดียวพี่น้อง 5 นาทีก็ได้กิน หิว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  ผงซุป บ่ได้ปรุงยาก เพราะว่านัวอยู่แล้ว ว่าเดี๋ยวส่งผม น้ำบ่ทันอาบ <coughs> จักยากอีหยัง สวัสดีครับพี่ย่าครับ เบิ่งหนึ่งไลฟ์สดแจกของ มื้อนี้ไลฟ์สด ไลฟ์สดกินได้ปะเนี่ย กินยั่วๆ เบิ่งกันนะ สวัสดีหนูน้อยระเบียบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหิว พี่ย่าเบิ่งหน้าตา นี่ เส้นเหนียวนุ่ม เพราะว่าก๋วยจั๊บของแม่นทาได้เลยครับ ต้มแล้วเรียบร้อย ทิ้งไว้เป็นชั่วโมง บ่มีเส้นอืดครับ เพราะว่าผลิตจากข้าวแท้ ไอ้ 90% ครับ ผลิตจากข้าวแท้ 90% ถ้าของอันอื่นอาจจะเป็นแบบว่าต้มไว้แล้วเคยเห็นเส้นมันเหนียวอืดบ่ครับ นั่นคือใส่ข้าวน้อย เป็นแป้งมันสำปะหลัง ถ้าแป้งมันสำปะหลังมันเฮ็ดให้เส้นอืด แต่ว่านี่ทำจากข้าว 100% นะครับ ก๋วยจั๊บของแม่นนะครับ คนก่อน หน้าตาของมัน ไวแท้ แม่นครับแม่ ต้มน้ำเดือดขึ้น ใส่น้ำสิจะแก้วกาแฟ แก้วอเมซอนนะครับ สิพอดีกับผงซุปซองหนึ่ง สวัสดีครับพี่ออน เมื่อกี้พี่ออนก็บอกมาเล่นเกม สุดยอดพี่น้องเลย ใส่หมูยอ ใส่กุ้ง <coughs> แล้วก็ปูอัด ไม่เหมียจะเบิ่งหยัง
เบิ่งเขาจับปลา
ปลายังมาตัวใหญ่แท้
จ้ะ
โอ้ยโอ้ย ว่าสิบ่กินข้าวแลงแล้ว แม่นิ่ม เบิ่งนี่ แม่นิ่ม แม่นิ่ม สิเหนียวๆ แม่
ปลาดุกใหญ่
มีติดบ้านครับ บ่ยากเลยครับ ตามซองร้อย สั่งกับตัวแทนใกล้บ้าน หรือบ่นั่นก็เป็นตัวแทนเอง แฮ่งขายดีซุมื้อนี้พี่น้อง สิบอกให้ บ่ทัน ผลิตบ่ทัน ตะกี้ยอมรับว่าผลิตมื้อละ 500 ซอง เดี๋ยวนี้มื้อละ 1,000 ซองครับ ยังบ่ทันอีกอยู่ สิหมดอีกแล้ว สั่งผลิตพันซอง ที่แรกสั่งผลิต500เปลี่ยนมาเป็นพัน เป็นพันตอนนี้ยอดจอง800ซองแล้วครับ และอีก200ซองผู้ใดสิเป็นผู้โชคดี พี่น้องเบิ้งครับเส้นเหนียว อาจารย์โก้ มากินก๋วยจั๊บเบิ้งเนี่ย สิเส้นสิเหนียวส่ำใด เฮ้ยดีใส่ตา เส้นเฮ็ดจากข้าว 90% ครับผมบ่มีทางอืด ถ้าใส่มันสำปะหลังหลายมันสิเฮ็ดให้เวลาถึกน้ำแล้วเส้นสิอืด แต่ทางแบรนด์เรา เน้นคุณภาพครับ ตัวแทนก็ได้กำไรพร้อม เจ้าของแบรนด์เอาน้อยเดียวหนึ่ง ได้ซองละบาท ตัวแทนได้ซองละ10อ้วนขึ้นค่ะ กสิอ้วนตัวบ่มีงานเนาะ เจ๊เหมียวเบิ่ง กินดีอยู่ดีครับ บ่เป็นหยังอ้วนอย่างเดียว บ่มีงานบ่ได้ออกกำลังกาย ตื่นขึ้นมาแพ็คของส่งแพ็คของส่งส่วนมากหิวยามมื้อคืนเนาะ อยู่หมอลำนี่ อยู่หมอลำนึกว่ากินยามมื้อคืนเด้กินยามมื้อคืนแต่ว่าได้เต้นเด้ แต่ว่าเช้าเป็นหมอลำ หิวกินแล้วก็นอนแล้วก็นอนบ่หลับแล้วก็หิวแล้วก็กิน คือต้มสุกแล้วทะลูกเอ้า มันต้มบ่โดนได้แม่ ใช้เวลาบ่เกิน5 นาที ใส่หมูกับน้ำแดงหลายๆ <coughs> กินอยู่ใส่น้อใส่หมู อย่างนั้น5,000เดี๋ยวสั่งด่วนภูเก็ต <laughs> บ่ได้เงินหาก็สั่งได้ครับนี่ เริ่มส่งจาก6ซองครับ6ซอง200เท่านั้นค่าส่ง50 บาทครับบ่แพงแต่ว่าผู้ใดอยากเป็นตัวแทนสั่งไปเลย20ซอง500 บาทตกซองละ25 บาท ทักถามได้ครับในแชทครับผมเดี๋ยวสิส่งเรทให้เบิ่งเด้อครับคุณหยังเนี่ย คุณสมพิษ สนใจนะครับทักได้นะครับ น้าแมนแซ่บบ่ น้องอังเปา แซ่บครับ น้องอังเปากินก๋วยจั๊บเร็ว ก๋วยจั๊บของน้าแมนเอง โอ้ยเฮ็ดให้น้อง มา ทุกคนจงตื่นมากินก๋วยจั๊บของแมนเดี๋ยวนี้ ข่าวดีนะครับ สั่งมาเดี๋ยวนี้พรุ่งนี้ได้ของนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ ลงของ1,000 ห่อ แต่ยอดจองมาแล้ว800นะครับ แล้วอีก200ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ หอเจ้าแตกบ่อ๋อมีคนอยู่หอเจ้าแตกอยู่เตี๋ย มันเป็นกลับบ้านเหมือนรอบ อ่านแชทพี่ในได้ลาได้ครับ เดี๋ยวกินเสร็จนี่ก็ไปไล่ออเดอร์อีกรอบหนึ่งก่อนนอน พี่น้องเห็นบ่เดี๋ยวนี้ มันไกลๆ ต้องเลื่อนคอมเมนต์ออกด้านซ้ายพี่น้องจังจะเห็นชัด ด้านขวา กินรอบเดิมไปบ่เผ็ด ต้องฝุ่นออกจากปาก ใครนี่ รัตดาถมนวด มาทักหานะครับ6ห่อ รัตดาถมนวด6ห่อเดี๋ยวทักหานะครับ สั่งทางนี้หรือทางเพจทางใดก็ได้ครับผมขอแต่ว่ามีพนักงานอ่านอาจจะมีแอดมินอ่านนะครับทางเพจ แต่ทางแชทแม่นทางคนทักมามันก็บ่เห็นจักก็เป็นอีหยัง เข้าไปในกล่องข้อความคำว่าสแปมอีหยังก็ไปค้นหาก็บ่พ้อนอกจากพิมพ์รายชื่อ จังได้เขียนไว้นี่แหละครับ เขาก็ทักหา สั่งทางไหนก็ได้กับตัวแทนก็ได้ครับ พี่ยุโกะเสียงอีสาน แจ็คกี้พี่ว่าอยากเสียงอีสาน ก็เป็นตัวแทนขายด้วยพี่น้องเด้อ น้องเอ็มออนระเบียบวัฒนศิลป์ก็ขาย เป็นตัวแทนคือกันครับราคาเดียวกันนะครับ ว่าปรุงเตี้ย ผงซุปอยู่ในนี่มีแล้ว แต่ส่วนมากมันของเจ้าของก็บ่ค่อยปรุง ผู้อื่นปรุงกันระวังนิดนึงนะครับ พี่เจ้าก็ได้สดขายทุเรียน นี่เดียว ก๋วยจั๊บนะครับ ขอบอกเด้อพี่น้อง สั่งไปแล้วนะ อ่านวิธีทำแน่ บ่แม่นเอาไปเปิดน้ำร้อนใส่คือมาม่า บิ๊กกี้ที่ห่อ500 บาทคือเลือดแท้ ใช่ครับแต่ว่ามีค่าจัดส่ง100ตกซองละ30 บาทยังได้กำไรครับ สั่งนะครับ เดี๋ยวจะทักหานะครับน้องอะไรเนี่ยน้องเดี๋ยวนะ THARNTAWAN อยากซื้อกับน้องแมน ได้ครับ ของพี่สั่งไว้10 ห่อ 2ปลาร้า2 ขวดใช่ไหม มาในลำหลายหรือจะอ้วน เป็นคนหลายหนาตัวพี่น้อง แต่งหนาล่ำกับปีนี้อีกหนาหนึ่งหนาอยู่บ้านกับปีนี้อีกหนาหนึ่ง เดี๋ยวจะอะไรสดขายทุเรียน หอมเจียวหน่อยหอมเจียวใส่ไปแล้วแม่คนๆได้กันแล้ว สวัสดีพานุครับ พานุกินจับเด้อฝากก๋วยจับเนี่ย สั่งทักมาโอเคบิ๊กเดี๋ยวทักหานะครับ บิ๊ก ภูสิทธิ์นะครับเดี๋ยวทักหานะครับบิ๊กแซบแซบเคยกินยั่วคักแซบเลือดอิลีพระเอก ขอบคุณครับผู้ใดได้ไปแล้วฝากบอกต่อๆเลยเด้อครับผม ช่วงนี้ มาม่าเริ่มสิขาดตลาดแล้ว ฝากก๋วยจั๊บของแม่นไว้เป็นตัวเลือกหนึ่ง ที่บอกว่าใส่ไมโครเวฟก็ได้ สำหรับผู้ใดที่อยู่ในห้องเช่าห้องพัก ไปละ ผู้ใดที่อยู่ในห้องพัก หอพัก ใส่ไมโครเวฟ5 นาทีพี่น้อง แต่ว่าถ้าใส่ในไมโครเวฟอะ เส้นต้องเอาไปล้างน้ำเปล่าก่อนนะ6 ซองค่ะใครอะเดี๋ยวทักหานะครับ6 ซองก็ส่งนะครับ JUTAMARS BEEBEE 6 ห่อนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นทักหานะครับผม จังมันมักแห้งไอแม่นโอ้ยขอบคุณครับ ของพี่ยาส่งพรุ่งนี้ครับ ส่งพรุ่งนี้ครับ เห็นว่าพี่ยาสั่งมาก100ห่อตั้งแต่เมื่อใดมือก้อนๆบ่ยังไม่ได้ถึงคิวพรุ่งนี้แล้วนะครับแล้วก็เป็นข่าวดีใครที่จะเป็นตัวแทนของก๋วยจั๊บนะครับ พรุ่งนี้ ของยังเหลืออีกประมาณ200ห่อนะครับใครทักมาตอนนี้คือได้ของพรุ่งนี้ส่งพรุ่งนี้ครับไม่ใช่ได้ของพรุ่งนี้ แซ่บแซ่บดีจ้า กินมื้อเดียว6ห่อสุดยอดเลย สั่ง เกี๊ยวจับนะจ้าก๋วยจับนะจ้า เอาเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะทักเฟซหานะครับเดี๋ยวชื่ออย่างนี้ นอหนู แดด น้ำแดด ตาลแดด ใจแดดเอาคือวางสิ เกินแดด โอ้ยเป็นผู้ใดไอ้น้ำตินี่ <laughs> เธอก็เขียนซื้อเฟซแปลกแท้ หมดแล้ว บ่ได้ปรุงอย่างเลยพี่น้อง หน่อน้ำตาลใจเกินร้อย4ห่อ หนุ่มพานุพล หนุ่มกินก๋วยจั๊บ เอา หนุ่ม กักตุนช่วงนี้ละไว้สิบอก ห่อกี่บาท3 200ครับผมห่อละ35บาทครับเริ่มส่งสี่6ซองครับผม6ซองค่าส่ง50บาทครับ6ซอง200แต่ว่าผู้ใดสิเป็นตัวแทน ต้อง20ห่อขึ้นไปถึงจะมีกำไรนะครับ แนะนำ20ซองขึ้น20ซอง500เงินครับค่าส่ง100ของแม่นิ่มส่งแล้วครับส่งมื้อวานครับผมของมื้อนี้บ่ทันฮอดอาจจะเป็นมื้ออื่นย้ำอีกรอบนึงเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสั่งของช่วงนี้นะครับช้านิดนึงนะครับเพราะว่าขนส่งเขา ช่วงนี้คนสั่งของหลาย คนสั่งของหลายนะครับจาก 2-3 มื้อเป็น 3-4 มื้อนะครับ หมดเกลี้ยงแล้วนะครับห่อหนึ่งได้บักหลายนะครับ อร่อยครับอร่อยครับฝากด้วยนะครับ ทักได้ทางเพจนะครับเพจก็ทักได้ทางแชทก็ทักได้หรือว่า เลื่อนเบื้องใต้เฟซของแมน มันสิมี QR code ซึ่งเป็นของแมนเอง วันนี้จักทุ่มแล้ว4 ทุ่มบ่ มื้อนี้4 ทุ่มแล้วดึกแล้ว
สิ5 ทุ่มแล้ว
สิ 5 ทุ่มแล้ว แม่นขออนุญาตเป็น รายชื่อที่อยู่ในนี้ แม่นสิทักหาขออนุญาตเป็นมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องมันดึกแล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็สิไปไล่ออเดอร์อีกที่มันค้างๆอยู่เดี๋ยวมันตกหล่นนะครับผม ขอบคุณตัวแทนทุกๆคนนะครับขอบคุณตัวแทนทุกคนว่าจะเป็นตัวแทนปลาแม่นตัวแทนจับแม่นนะครับลูกค้าทุกๆคนนะครับ และที่สำคัญกำลังใจของแมนทุกคนนะครับที่อยู่ในไลฟ์สดและที่ติดตามผลงานของแมนไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทางเฟซ IG นะครับ Instagram นะครับ แฟนเพลง หลากหลายถามกันเข้ามาช่วงนี้กับบ่มีงานพี่น้องถือว่า ช่วยเหลือกัน แม่นกับบ่ได้เอากำไรอย่างไรนะครับบ่ได้เอากำไรอย่างไรถือว่าช่วยเหลือพี่น้อง ต่างคนกับต่างตกงาน เข้าใจเนาะว่าวิกฤตแบบนี้อยู่บ้านดีที่สุดนะครับกินร้อนช้อนกลางนะครับช่วงนี้และที่สำคัญ เจล พยายามใส่ดูๆแม่นแพ็คของก็คือกันครับ แพ็คไป กระล่างไปนำ เพื่อ ป้องกันนะครับ และผู้ใดที่เป็นหวัดเป็นไอแนะนำอย่าขาดก็คือแมสปิดปากนะครับแมสปิดปาก นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะครับตื่นขึ้นมาเดี๋ยวแมนจะมาละทยอยตอบออเดอร์ที่สั่งกันเข้ามาเด้อครับผมละ ขอบคุณตัวแทนทุกๆคนนะครับฝากนิดนึงเรื่องของการ เฮ็ดวิธีต้มนิดนึงนะพี่น้องเด้อถ้าเฮ็ดว่าถือสูตรมันสิเข้ม บ่ซั่นก็เส้นเหนียวเส้นอืดเส้นแข็งเส้นเละ ฉะนั้นแล้วนะครับ อ่านวิธีการทำในเด้อพี่น้องวิธีการทำง่ายๆน้ำสิพอดีกับผงซุปซองหนึ่งกับซ้ำมา แก้วอเมซอน น้ำเอาน้ำใส่แก้วอเมซอนเต็มพอดีมันสิพอดีกับผงซุปซองหนึ่งนะครับผม ที่อยู่ พี่ส่งไปในแชทแล้วนะครับขอบคุณพี่หนิงที่ร่วมเล่นเกมนะครับโอ้เพิ่นดีใจสำหรับฟาวส่งที่อยู่มาเลยเด็กไปจับฟรี พักผ่อนครับนอนหลับฝันดีนะครับดึกแล้วดึกแล้วดึกแล้วหาทั้งคนสิเฮ็ดงานบ๊ายบายนะครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับผมรอรับก๋วยจั๊บแมนได้เลยเบิ่ง
ปิดอันนั้นให้แม่นำ
YouTube ก่อนนอนก็ได้ว่าซั่นแม่ดาวลุงว่า บ๊ายบายขอบคุณครับ